คุณสว่างแสงขวัญดาวน้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ลูกได้ฟังพ่อครูอ่านข้อความของคุณเทวินทร์ สิทธิ์น้อย วิเคราะห์ว่า รายได้จากการค้าอาวุธ การพนันค้าประเวณี ค้ายาเสพติด ค้าอบายมุขต่างๆไม่น่านำมาคำนวณเป็นค่า GDP ฉะนั้นค่า GDP ควรคำนวณจากอะไรคะ จากปัจจัย 4ได้ไหมคะ ค่า GDP ตามความหมายที่พ่อครูประสงค์คือค่าที่ได้เสียสละช่วยเหลือกันใช่ไหมคะ ลูกเคยได้ยินพ่อครูว่า กาย กายะกาย คือองค์ประชุม ลูกมีคำถามว่าอะไรมาประชุม และประชุมกันอย่างไร ลูกรู้สึกว่าเป็นคำถามที่ไม่ฉลาดเลย เป็นคำถามที่ลูกน่าจะรู้แต่ก็ไม่รู้ค่ะ น้อมกราบนมัสการพระครูด้วยความเคารพอย่างสูง เอาประเด็น GDP ก่อน ในเรื่องกายค่อยอีกอันหนึ่ง GDP ของชาวโลกียะ มันก็เป็นโลกของโลกียะเขาคิด เขาคำนวณเขาก็ นำเอามาบวกกันรวมกันเป็นองค์รวม GDP ก็คือองค์รวมรายได้องค์รวม นะรายได้องค์รวม ส่วนของโลกุตระ ก็คิดรายได้องค์รวมเหมือนกัน Domestic ภายในประเทศ อันนี้แหละมีนัยยะละเอียดลึกซึ้งที่อาตมากำลังอธิบายอยู่อย่างสำคัญติดตามไป ตอนนี้เดี๋ยวจะอธิบายไปจะยังไม่ถึงละเอียดมันจะละเอียด นะอาตมาขยายความไปขยายความมาตอนนี้ได้ถึง9ประเด็นละ อธิบายไปได้ไม่กี่ประเด็นฟังไปจะเห็นความแตกต่างระหว่าง แนวคิดของโลกียะกับแนวคิดของโลกุตระนั้นมันต่างกัน ฟังนัยยะสำคัญของมันไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจว่า แล้ว นัยยะอย่างโลกียะน่ะ มันเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ มากน้อยกว่าโลกุตระ โลกิยะเขาก็มีประโยชน์ แต่มันจะ ใครจะมากจะน้อยใคร จะควร หรือพูดชัดๆก็ใครจะดีกว่ากันเหมือนกันเถอะ ใครจะดีกว่ากันแท้ลึกซึ้งกว่ากันแท้ ก็ติดตามกันดูนะ เพราะงั้นใน GDP ที่จะตอบไปตอนนี้เนี่ยยัง ตอบกันทีเดียวสั้นๆยังไม่ได้ บอกได้แค่ว่าอย่างเทวินเขา มีความเห็นว่า GDP คือรายได้มวลรวมที่ได้มาจากการค้าอาวุธการพนันประเวณี หรือว่าค้ายาเสพติดอบายมุขต่างๆ เอามานำรวมกันเป็นรายได้ทั้งนั้นเป็นค่า GDP ทั้งนั้น นะ อย่างนี้เนี่ย โล กียะเขาเอามาคิดจริงๆ ทีนี้โลกุตระเราไม่ทำเราไม่คิดเราถือว่า ร้ายแรงพวกนี้ นะหรือไม่ควรเป็นอันไม่ควรค้าอาวุธการพนันประเวณีสิ่งเสพติดมันเป็นอบายมุขทั้งนั้น แม้แต่รายได้จากถ้าจะให้เคร่งครัดขึ้นไปอีกรายได้จากการละเล่น บันเทิงเริงรมกีฬา ก็จะเป็นรายได้ที่ ถือว่าอบายมุขสำหรับ การเคร่งขึ้นไปเป็นอีกระดับหนึ่ง ส่วนระดับค้าอาวุธการพนันประเวณียาเสพติดอะไรพวกนี้เนี่ยชัดอยู่แล้วว่า มัน นอกเกณฑ์ที่จะมาอยู่ใน GDP ของโลกุตระ เพราะ GDP ของโลกียะเขาคิดก็เรื่องของเขา แต่ของเราไม่เอา GDP อย่างนี้ไม่เอา โดยเฉพาะว่า domestic ภายในกรอบของโลกุตระ ภายในกรอบของโลกุตระไม่ใช่อย่างโลกิยะเอามารวมให้น่ารังเกียจ นะขออภัยที่พูดคำว่าน่ารังเกียจสะดุดใจเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นจริงอย่างนั้นนะ เอาค่อยๆฟังค่อยๆอธิบายไปแล้วเราจะค่อยๆเข้าใจว่าอ๋อมันแบ่งเกณฑ์ของ คุณธรรมคุณงามความดีคุณวิเศษมีรายละเอียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นความเจริญ สู่ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นของความเป็นมนุษย์ นะ เพราะงั้นก็ติดตามไปเรื่อยๆนะเรื่อง GDP อาตมาก็อธิบาย GDP อยู่เดี๋ยวจะได้อธิบายต่อ และอาตมา ยัง GDP นี่ยัง แอค ไปแปล GDP ว่า Gross Domestic ไม่ใช่ domestic gross democracy <laughs> ดีเหมือนกันนะ product อีกเนี่ยอาตมาแสลนไปคิดอย่างนั้นอีก แล้วจะอธิบายสู่ฟัง ฟังให้ดีนะติดตามยังไม่ได้อธิยังไม่ถึง gross domestic product นะนี่อธิบาย gross แค่ domestic democracy ยังไม่ได้อธิบาย